ทุกคนเอกินขนมปังเหรอกินขนมปังไรอ่ะขนมปังฟาร์มาวส์สิาวมาจัดกันวะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเกมของเราในวันน oh, uh! ี้กันดีกว่าค่ะชื่อเกมว่าเจ้าฟิชเสนั่นเองนะคะ เบนจามินแฟรงกลินถึงข่านเขียนเรียงความให้วิทยาลับแห่งบัาเซียสและต้องการให้ราชวิทยาลายัยค้นหาสารเครมีบางอย่างเพื่ออะไรอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมันดูจะเป็นเรื่องตลกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเนี่ยมันเป็นการวิจัยที่แบบเข้มข้นและเครียดประมาณเลยนะครับผมก็คือเบนจามินแฟรงคลินเนี่ยคือเขา เขียนเรียงความในเรื่องของการการวิจัยคลิปสดเดียรอยขาเดียร์เขาเดียร์เขาไม่เคยมหนูแต่ละคนมีสตอรี่ที่แบบนนูน่าเชื่อถือนะเอาจริงคนเปิดเกมรู้สึกยังไงบ้างมันยาก เฮ้ยแต่ละคนมันใช่หรือเปล่าตึงอ่ะตึงเลยว่าดูอันไหนก็ไม่น่าใช่ทั้งนั้นเั้งั้นผมเริ่มเลยแล้วกันพี่นุ่มนี่แหละคนแรกเลยไม่น่าใช่ละเขาเป็นไปได้นะเป็ไงไเรื่องกินตดแล้วมันทำไมอ่ะเพราเลราไปใจแล้วกินตดไม่ได้หรอก็ดูจะได้แหละแต่แต่ก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่คิดว่าที่จะต้องหาสารเคมีในกลิ่นตดขนาดนั้นด้วยไงนะ มุณกำลังดูงานวิจัยกลิ่นต้นอยู่นะคุณเล่มใหญ่ว่าผมว่าของพี่ต้อยน่าจะเป็นเรื่องจริงนะเออเอาจจะเป็นคนรักเมียก็ได้เป็นคนรักเมีอพี่อากเลือกเป็นพี่ต้อยนั่นเองนะคะวิจัยน้ำยาปรับผนุมเมื่อเมียผมอยากได้น้ำยาปรับผนุมผมก็เอามาให้เมียไปครับเมียงั้นผมขออนุญาตเฉลย วิจัยเรื่องกลิ่นตดจา้าคุณจ้าคตดจ้าคมิใจี่นุ่มนี่แหละคนแรกเลยไม่น่าใช่ละมันจะม,มาดูวิจัยกลิ่นตดอยู่นะ